ว่าต pues ั desse, teachers, 8, いい้งแต่วันน really ั้นถึงวันนี้เนี่ยยืนยันว่าไม่มีนะครับถ้าขาใครยังพบเห็นก็ขอให้แจ้งทางตํารวจสอบสวนกลางแจ้งตํารวจทางหลวงนะครับว่ามีการมียังยังมีเหลืออยู่ก็ขอให้แจ้งนะครับแต่เท่าที่ทราบมาตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ยังไม่มีนะครับแล้วนอกเหนือจากนั้นเนี่ยก็ให้ทางท่านรัศการทุกการทางหลวงเนี่ยไปดูแลสวัสดิการของตํารวจทางหลวงนะครับดูแลการปฏิบัติงานให้เป็นอย่างตรงไปตรงมานะครับ ก็อย่างอย่างที่อย่างที่เรียนไปว่าเท่าที่ทราบก็ตอนนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีขึ้นนะครับแลนน้วก็เน้นเรื่องของการปรับปรับบัรยากรมบนทางหลวงนะครับสามส่วนที่ตรวจสอบนะครับก็คือทางเจริญตรวจนะครับนําโดยท่านวิษณุนะครับสองก็จะเป็นทางสองสวนกลางนําโดยท่านรองวิวัฒนะครับสามก็คือทางผู้รักษาการผู้การทางหลวงนะครับอตอนนี้ผมยังไม่ได้รับรายงานมาว่าดำเนินการไปถึงไหนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปเร่งเร่งตามให้อีอกทีนึงครับที่บอกว่ายังไม่มีนี่ยังไม่พบว่ามีการรับสวยเลยหรือยังไงครับที่ถามว่ามีไหมเท่าที่ทราบเบื้องต้นเชื่อว่ามีนะครับเชื่อว่ามีแต่ว่าสวยเนี่ยไม่ได้หมายความถึงหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับก็น่าจะมีเท่าที่ทราบมีมีตัวกลางที่เป็นคนดําเนินการแล้วก็มีการไปส่งไปที่หลายส่วนนะครับมีการเกี่ยวพันกับกับหลายส่วน,นครับก็อันนี้ผม ให้ทางคณะกรรมการตรวจสอบแบบตรงไปตรงมาครับก็น่าจะอยู่ระหว่างตรวจสอบครับก็รอรอฟังผลครับมี3หน่วยที่ไปลงไปตรวจสอบก็เชื่อว่าน่าจะได้ข้อเท็จจริงมาครับเดี๋ยวจะเร่งรัดให้เร็วขึ้นครับเชื่อว่ามีแต่ว่าตอนนี้หลังจากที่ตอนนั้นนี้มีการเรียกมาทั้ง40กว่านายครับผลของตรวจสอบล่วงเลยมาหลายเดือนแล้วเป็นยังไงการเรียกมา40กว่านายเนี่ยอันนี้เป็นทางท่านรักษาการผู้การทางหลวงเป็นคนดําเนินการนะครับแล้วก็ท่านก็มีกระบวนการของท่าน ผมเนี่ยคอยประคองอยู่ข้างหลังนะครับรายละเอียดาจะต้องถามท่านอีกทีหนึ่งว่า40รลายที่ให้มาประจําที่ของ,ของ,ของพักการตำรวจทางหลวงเนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างไรแล้วนะครับไม่ว่าแจ้งตารวจทางหลวงหรือแจ้ง,งจตารวจสอบกิจการผมพร้อมที่จะจับทันทีขอบคุณครับ